โอ้คือหลายอันแท้
หลายอย่าง
อ๋อแกงเห็ดแหละหนูอยากกินแกงเห็ดอีหลี
อ่า ล้างสิเด้อ เอาไปไม่เห็นเสร็จแล้ว
พวกพวกยังไงนะ
พวกเอามาบัดนี้ โอ้ยคือทอดอีหลาเด้พอดีกับมาพอดี ย่ากำลังทำแกงเห็ดนะลูก ย่าจิตตาไข่อีหลาเด้อ
จ้า
พอดีกับยากันปะได้ยินได้ยินว่าอยากเอาซ้ำนี่เนาะ
แม่นจ้ะ โอ้อยากเอื้อยหนูนี่
เอา ข้าเจ้าคนรวยข้าเจ้าบ่กินหลายข้าเจ้ากินน้อยๆเด้อล่ะ ข้าเจ้ากินน้อยๆนึง
จ้าหนูบ่อิ่มดอกจ้า
เอาก็ให้ผู้อื่นกินน้ำแน่อย่าแต่กินได้จากของหลายซ้ำนี่ล่ะสัตว์
ตั้งใจอิ่มไปเดี๋ยวมันจ้ะ
โอ้ย
ขอยาอีก
ยาแต่บ่อิ่มหลานสาวก็ได้ข้าเจ้าว่าคนรวยข้าเจ้าบ่กินหลายข้าเจ้ากินน้อยๆ
จ้าพอดีรวยเด้
นะ เปรียบเสมือนว่า เอา
ขอบคุณค่ะ
แซ่บๆวันนี้อ่ะย่านี่นี่นี่อีกด้วยนี่
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เขาเรียกตำซั่วตำซั่วเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอซอสหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ขอซ้อน ขอซ้อน
อันนี้ อันนี้คุณย่าน่ะ กินกินตอนบ่ายๆเพราะว่ากินแล้วว่ามันอร่อย
เดี๋ยวเอาอีกเอาอีก
ย่าก็เลยคิดฮอด ย่าคิดฮอดอีหลาย่าได้ซื้อมาให้อีหลา
อยู่ลุง
ฝากอีหลาโดยตรง
จับใส่ถ้วยแกงเห็ดซะหน่อย ใส่ถ้วยแกงเห็ด
ย่าเด้อ
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยปวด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 แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บหลาย